สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะพี่น้อง มาค่ะกินข้าวแลงจากทางเฮียนมาน้ำกันค่ะมื้อนี้เขาได้แกงเห็ดเผิงแล้วค่ะพี่น้อง เอาเห็ดเผิงออกจากช่องฟิตออกมาแกงค่ะ เห็ดเผิงเก็บปีที่แล้วแล้วค่ะ เหลือสองถุงสุดท้ายค่ะพี่น้องเลยเอามาแกงค้นหาเบิ่งมื้อเหลือพอได้แกงอยู่ตัวนี้สนุกคึดอยากไหมค่ะ <coughs> นี่ก็เป็นแก้ว แก้วมะเขือเทศสดค่ะ แก้วมะเขือเทศสดใส่น้ำปลาร้านี่นะคะใส่พริกป่นบีบบักนาวลงแล้วก็ ชูรสพริกป่นลงไปน้ำปลาร้าลงไปค่ะ ลุยเลยค่ะ อืม แกงที่หมักกระเจี๊ยบพร้อม มื้อนี้ไผซูบ่เป็นหยังค่ะ อืม เห็ดเผิงปีที่แล้วหายากยากพี่น้องเอ้ย ได้อัดแข็งไว้บ่ถึงสิบถุงซ้ำ อืมนึกว่าปิ้งปลามากินพี่น้อง แม่ไข่อืม ปิ้งไว้ตั้งมื้อวานนี่แหละค่ะบ่มีเวลา ไข่ปลา แกงบ่ได้ใส่น้ำยานางเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าปัวๆเลย ไข่ปลา ตัวใหญ่มันก็ไข่หลาย ปลาหนานี่ <coughs> ปลาสดค่ะร้านรัสเซีย มันเป็นปลานิ้นก็ปลานิ้นปลาในบ้านเฮาปลาแบบเขาไม่ได้กอดเกล็ดเนาะแซ่บ ย่างใส่เกลือ อันนี้เป็นเห็ดเผิงแม่มดจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิงเดือนเห็ดเผิงแม่มด เห็ดเผิงหมาไม่ค่อยออกหลายปีเที่ยว